ผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า เด็กชายชื่อน้อย ตัดสินใจออกเดินทางผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ที่ได้ยินเรื่องราวมาตั้งแต่เด็ก เมื่อน้อยเดินเข้าไปในป่า เขาได้ยินเสียงพูดของกระรอกน้อยที่ขอความช่วยเหลือจากเขา น้อยช่วยปล่อยกระรอกน้อยออกจากกับดัก และกระรอกน้อยก็แนะนำตัวว่าชื่อจิ๊บ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนและเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างทาง ทั้งคู่พบกับงูใหญ่ที่ขวางทางและพยายามจะจับตัวน้อย น้อยใช้ความกล้าหาญและไหวพริบ หยิบกิ่งไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้วทำท่าทางขู่ให้งูกลัว งูใหญ่จึงถอยกลับเข้าไปในพุ่มไม้ หลังจากการเผชิญหน้ากับงูใหญ่น้อยและจิ๊บ พบกับถ้ำลึกลับที่มีแสงส่องออกมา พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจ ในถ้ำน้อยและจิ๊บพบกับสมบัติล้ำค่าที่เต็มไปด้วยทองคำและเพชร แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่เอาอะไรออกมา และเพียงแค่ชื่นชมความงามของมัน หลังจากการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นน้อยและจิ๊บเดินทางกลับบ้านด้วยความสุขและความภูมิใจ การผจญภัยครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่น้อยจะไม่มีวันลืม และเขาได้เรียนรู้ถึงความกล้าหาญ มิตรภาพ และการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ